ไม่อยากจะเสมอ ทีมที่ลุ้นก็คือพระพยอมนะครับ ลุ้นให้ทีมไหนทีมหนึ่งชนะก็แล้วกันเปิดมา ไอ้ทักทายนะครับดิ กดดันแล้วครับ เพื่ออยากจะเข้ารอบนี่ เปิดเกมแล้วสำหรับนาทุ่งจอมเบสิกเจอกับตาทอง ตัวผู้เล่นตาทองนี่ใหญ่กว่านิดหนึ่งโค้งลูกนี้ ตาทองหลุดมาโดนสกัดขึ้นไป ยังอยู่ที่ตาทอง ตาทองครับเคลียร์ออกไปก่อน ไม่ไว้ใจนาทุ่งแล้วครับ เป็นลูกทุ่มของ นาทุ่ง ติดที่ด้านตาทองตาทองเคลียร์ออกมาก่อน อยู่ที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ลากหมายเลขสี่ไปแล้วครับหมายเลขสี่ว่าไงจานเรียบร้อยแต่ว่าโดนสกัดออกไปได้ครับโอ้ได้งานแล้วหมายเลขเก้า เคลียร์ออกไปก่อนกับตาทอง เป็นลูกทุ่มของ โรงเรียนบ้านนาทุ่งครับ นาทุ่งมา ดึงบอลลงสวยครับแม่แต่ว่ากระจอกไปถึงที่ด้านตาทองตาทองได้โต้กลับบ้างติดหมายเลขสามหมายเลขสามจานนี้จ่ายไม่ทะลุครับแต่โต้กลับแล้ว อยู่ที่ตาทองตาทองจ่ายมาติดที่ด้านแต่โต้กลับบ้างตาทองจ่ายลูกนี้ไปแล้วตัวเล็กโอ้จับบอลไม่ดี แม่ จับบอลแล้วมันกระชอกออกไป อ้าว เป็นลูกทุ่มของโรงเรียนตาทอง เป็นลูกทุ่มของ โรงเรียนตาทองอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับฟุตบอลมันกดดันอยากจะเข้ารอบนี่ แต่ว่าเคลียร์ออกไปก่อนครับนาทุ่ง ไม่ว่าทีมไหนนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้นี่ มันเครียดครับอยากจะเข้ารอบนี่ แต่ก็มา อยู่ที่นาทุ่ง กดดันทั้งสองทีมนะครับอยากจะเข้ารอบนี่ ถ้าอยากจะเข้ารอบ 100% ต้องชนะทีมไหนทีมหนึ่งต้องชนะไว้ก่อน เข้ามา ซัดใกล้ลูกนี้เหินข้ามคาน จอมเบสิกทั้งสองทีมนะครับ ลูกนี้ หลุดไปถึงจะทันไหมไม่ทันนะครับลูกมันออกไปแล้วเรียนตาทอง อาทุ่มมา แต่งบอลลูกนี้ออกไปเป็นลูกทุ่มของตาทองอีกครั้งหนึ่ง โรงเรียนตาทองครับจะได้ทุ่ม ในแดนของตัวเองทุ่มมาโค้งลูกนี้ เป็นทุ่มของทางด้านโรงเรียนนาทุ่งครับนี่ฟุตบอลมันกดดันก็อย่างนี้นะครับทำอะไรผิดพลาดไปหมด อาทุ่มมายังอยู่ที่ใจจันหลังแบงลูกนี้มาว่าไงเคลียร์ออกไปก่อนด้านหลังนี่โดนกดดันอย่างนี้นี่ จะได้โยนขึ้นมาครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ของโรงเรียนบ้านนาทุ่งเปิดมาลูกนี้ติดเข้าไป ยังอยู่ที่นาทุ่งนาทุ่งยกบอลมาคืนกลับมา จะได้ทุ่มครับ เป็นลูกทุ่มของโรงเรียนนาทุ่ง ทางหลักหมายที่หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ไหลลูกนี้จ่ายมาเพื่อนไปไม่ได้โดนชกออกมาไปเลยก็ได้ตัวกลับบ้างไปเลยลูกนี้มาว่าไงจะทันไหมลูกนี้โป้สไลด์ อะไรแล้วไปโดนตัวผู้เล่นของทางด้านตาทองครับออกไปหรือเปล่า ได้โยนขึ้นไป เอาละครับ อยู่ที่ผู้เล่นของ โรงเรียน นาทุ่ง เปิดยาวลูกนี้เป้าหมายก็ศูนย์หน้านะครับ อยู่ที่ผู้เล่นของ ไปนะครับได้โต้กลับบ้าง อยู่ที่คืนกลับไปเอาทางด้าน นาทุ่งจ่ายลูกนี้เพื่อนได้โต้กลับบ้างจ่ายมา อย่างใจร้อนนิดนึงครับสำหรับหมายเลข11ล็อกหนึ่งเกี่ยวกับหลังมาไปได้ไหม แต่ว่าติดในด้าน โรงเรียนนาทุ่งลากเนื้อลูกนี้ตีลูกนี้ว่าไงจัดอยู่ลูกนี้ยิงเลยโว้ ไปตรงกรอบครับ มีโอกาสเดิน นี่มันใสออกนิดเดียวครับ แต่ว่าไปโดนกาวผู้เล่นของตาทองออกเปิดลูกนี้ว่าไงปัดออกมา ตาทองสกัดออกมา ได้โต้กลับมาโรงเรียนตาทอง1-1ว่าไง ทางมือที่จ่ายมาก็ติดในด้านนาทุ่ง เทกลับไป ไม่พลาดครับยังได้อยู่อ้าวล้มลุกคลุกคลานแม่กัปตันทีมบีดมาลูกนี้ว่าไงยิงลูกนี้นี่เข้าสอบผู้รักษาประตูไม่แรงพอ มีโอกาสเหมือนกันครับโรงเรียนตาทอง มา ลูกนี้คืนมาไม่ดีครับ แต่เป็นลูกทุ่มเหมือนกันที่เครียดนะครับผู้จัดการทีมนี่ ชิงดำนี่ชิงการเข้ารอบนี่ ไม่อยากจะ หยุดเส้นทางแค่นี้ อ้าว แต่ว่าเพราะว่าเป็นนัดที่สองของสองทีม เอาละครับเป็นลูกคอร์เนอร์ลูกฟรีคิกของ โรงเรียนนาทุ่งนะครับ เพราะว่าตัวพลาดเหมือนกันครับเป็นลูกฟรีคิกของโรงเรียนนาทุ่ง นาทุ่งก็อยากจะเข้ารอบตาทองก็อยากจะเข้ารอบเปิดลูกนี้ว่าไงขู่ออกมายัดอยู่ที่หมายเลข10หมายเลข10ล็อกนิดหนึ่งหมายเลข10แม่แกคลึงบอลดีครับพอดีว่าไงจับขาหลอกไปโต้สวยว่าไงจะเปิดลูกนี้บ้างโอ้แกว่าจะซัดลูกนี้ดิ หาเสมอ ไม่รู้จะออกยังไง อยู่ที่ผู้ตัดสินอ้าวแต่ไม่มีใครอยากจะเสมอครับอยากจะชัวร์ เอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ในรูปเกมยังสูสีกันมาก จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนนาทุ่งทุ่มไกลมาโค้งลูกนี้เขาจะได้อยากอยู่ที่ผู้เล่นของ ไหลฟาวครับ โรงเรียนตาทองได้ฟาวดูก่อนว่าจะได้เปรียบไหม ถ้าไม่ได้เปรียบคณะกรรมการก็จะเป่าให้ทันที จะเป็นลูกเปิดขึ้นมาของโรงเรียนตาทอง คือกลับไปแดนหลังของนาทุ่งเอาอยู่ที่นาทุ่งแล้ว นาทุ่งแม่ก็ดีนี่ปาอีกทีมตาทองครับปาไกลลูกนี้มาไงซัดลูกนี้นี่ติดตาตาทองตัวสอง โอ้ตัวเล่นจังหวัดทองครับคนนี้ ถ้าได้ตั้งเตะขึ้นมาเปิดยาวมา โค้งลูกนี้ยังอยู่ในแดนของนาทุ่ง แต่บุกเทินก็ไม่ดีครับนี่ตาทองนี่จอมลอยอยู่แล้วไปได้โต้กลับบ้าง อยู่ที่หมายเลข 7ไปได้หรือเปล่า ไปไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนนาทุ่ง โรงเรียนนาทุ่งจะได้ทุ่มครับทุ่มมา ปากอกลูกนี้ให้เพื่อนได้โต้กลับบ้างแต่ว่าไม่ผ่านหมายเลข 3ออก
ต่อเลยต่อเลยออกทางใบลูก
ยังอยู่ครับ เปิดลูกนี้อยู่ที่11 11ว่าไง11เปลี่ยนลูกนี้เจอกับไปไม่ได้ จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งเอาละครับ เนื่องจากขออภัยด้วยอยู่ไกลครับ <laughs> อาทุมา อยู่ที่ผู้เล่นของโรงเรียนตาทอง เสียงนกหวีดดังขึ้นก่อนครับ0-0ตอนนี้นี่ เปิดยาวมา หลุดเอาว่าไงดูนี่นี่โอ้เกือบไปแล้ว ประมาทไม่ได้ครับโดยสำหรับตาทองนี่ จอม ลักไก่ครับคนนี้ศูนย์หน้านี่ แต่ก็มาคืนกลับไปยังติดที่ผู้เล่นของโรงเรียนตาทอง ไม่ทันนะครับ เป็นลูกทุ่มของโรงเรียนบ้านนาทุ่งบ้าง นาทุ่งทุ่มลูกนี้ตีลูกนี้เพื่อน ติดทางด้านโรงเรียนตาทอง ตาทองลากมาได้ตาทองจ่ายลูกนี้ว่าไงจ้าไงดีๆเนี่ยว่าไงโก้ เคลียร์ไปได้ว่าไงยังอยู่ยังเคลียร์กันดีเคลียร์ออกไปได้เกือบไปแล้ว เกือบยิงได้ครับสำหรับตาทองนี่ เกือบไป ยังอยู่ที่โรงเรียนตาทอง คู่นี้นี่โอ้สูสีกันมากครับ เบสิกนี่ทันกันครับคู่นี้ อยู่ที่ศูนย์หน้านะครับในช่วงนี้ ว่าทีมไหนจะเด็ดขาดมากกว่าจ่ายมา อยู่ที่ผู้เล่นของโรงเรียนตาทอง ไม่ผ่านครับหมายเลข10หมายเลข10จ่ายลูกนี้ติดผู้เล่นโรงเรียนตาทองออกไป ลูกคอร์เนอร์ของโรงเรียนนาทุ่ง เปิดมามาโค้งลูกนี้ ยังอยู่ ก็มี2แต้ม ยังอยู่คู่นี้ครับ เบียดลูกนี้ ไปนะครับได้โต้กลับบ้างได้โต้กลับแล้วอยู่ที่โรงเรียนตาทองกลุ่มบอลกระลักมาไปลูกนี้แต่ว่าไม่พลาดครับคืนกลับไป อยู่ที่กัปตันทีมหมายเลข10ไปอีกแล้วตัวอะไรว่าไงสับขาลองเลยไปแล้วครับลูกนี้ว่าไงทันไหมโดนเคลียร์ออกไปก่อน ไม่ได้ก็ไม่ง่ายสำหรับโรงเรียนตาทอง ยังอยู่ที่ไปอีกแล้วดูดีแม่ แต่ว่าโดนสกัดออกมายังอยู่ที่ไปแล้วครับตาทอง โรงเรียนตาทองลากมา โดนเคลียร์ออกไป เป็นลูกเตะมุมจะออกทางไหน ใครพยอมก็ยัง รอลุ้นใครพยอมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ขอให้ทีมใดทีมหนึ่งนี่ยิงกันเถอะว่าอย่างนั้น เอาเปิดมา เข้าสองอ้าวจับลูกนี้เลยโอ้เกือบไปแล้วผู้รักษาประตูดิ จับแล้วกระชอก <laughs> เกือบไปแล้ว ตาทองคืนกลับไปอยากอยู่ แม่ นะครับบางครั้งก็พลาดครับผู้รักษาประตู จะเข้ารอบนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่ละทีมนี่ ต้องคัดเลือกกันมานี่ มองเห็นแต่ถ้วยนะครับอยากจะได้ถ้วย เอามา แล้วก็ศักดิ์ศรีของโรงเรียนด้วย แต่ละโรงเรียนแต่ละหมู่บ้านอยากจะได้นะครับ อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข4ครับแต่หลัง ชายลูกนี้เบซี่ครับจอมเบซี่ครับทีมนี้ดิ ไปนะครับหมายเลขไปอีกแล้วตัวเล็กอันตราย ซัดไกลลูกนี้ดิยากอยู่ อยากมา ปล่อยไม่ได้กับหมายเลข10ดิ เปิดเข้ามาลูกนี้ ช่วยกันดีครับช่วยกันไล่ครับสำหรับสัตว์วา จะทานไหม ช่วยกันไล่ เหลืออีกหนึ่งคู่นะครับ
นู่นหน้าน่ะ ยิง ถอยมาถอยมา เดี๋ยวเอาบอลก่อน เอามานั่น ตัว หน้าไปเลย ถอยมาถอยมาตั้งรับเร็วตั้งรับเอาบอลลงมา ดี เอาก่อนเอาก่อนบังบัง บังเฉยๆก็ได้ ลงไปช่วยลงไปช่วย อันนี้อยู่บนเลยไม่ต้องลง นี่แหละ เร็วเคลียร์ ไล่เอาทีละ ตามไป
ต้องขออภัยครับ ฟังนะครับสามทีม ไม่มีใครอยากจะจับฉลากครับเสี่ยงดวง
ซ้าย
เอาละครับจะหาคุณจะได้ถ้าอยากจะเข้ารอบ
ลงไปรับลงไปรับลงไปจับตัวเลย
<laughs> งาน นะครับระเบียบการแข่งขัน โอ้ยกดดันทั้งสองทีมแล้วนี่อยากจะเข้ารอบนี่ไม่อยากจะจับฉลากเสี่ยงดวงด้วย เอาละครับ เดี๋ยวต่อมา ยังอยู่ที่ตาทอง
ไม่มีดวงเลย
ทีม
เร็วสแกนมาก่อน
เน่น
กดดันนะครับอยู่ที่ลาทุ่งตาทองเปิดลูกดีดีลูกดีหลุดติดกันออกมา จึงลูกดีนี่โอ้เกือบไปแล้ว ดีลูกดีนี่
ไปหน้าเลย
ผู้รักษาประตูเขาไม่ได้ บุกแหลกแล้วกลัวครับไม่อยากจะจับฉลากว่าอย่างนั้น อย่า ลากเข้ามาอยากอยู่ที่ตาทอง
ไปเอง
ตาทองเปิดลูกดี
ไล่มาไล่มา
อยากจัดอยู่ที่ประเด็นของเรียนทุ่งสกัดออกไป
ระวังเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่โอกาสนะครับทีมไหนทีมหนึ่ง
คนเดียวเลย อุ้ย
รอ
จับฉลากนี้ก็ไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ ถ้าใครขึ้นนำต่อเดี๋ยวโอกาสก็รอบสูง นะครับมา
ออกก่อน
จ่ายลูกนี้มาถือกลับไปครับนี่ตาทอง โรงเรียนตาทองนี่เคลียร์ลูกนี้อยู่ที่หมายเลข10จับก็ไม่ดีก็กระจอกออกไป จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนนาทุ่งโรงเรียนนาทุ่งแล้วครับจะได้ทุ่มลูกนี้ ลูกฝั่งขวา รูยิมเส้นฝั่งขวาครับจังหวะนี้ทุ่มมา ดีดลูกนี้มา มาผู้เล่นของโรงเรียนตาทองสกัดออกไปแต่ว่าติดทางด้านโรงเรียนนาทุ่งนาทุ่งล็อกเข้ามาแล้วนาทุ่งนี่ลูกนี้เพื่อนว่าไงยังทันอยู่ จ่ายจานไปลูกนี้ว่าจะเคลียร์ออกไปก่อนยังอยู่ถือกลับไปบุกแล้ววันนี้อยากจะเข้ารอบอยากจะจับฉลาก เดี๋ยวก็มา ถือกลับไป ยังพอ
ช่วยหลังเลย
เป็นลูกทุ่มของ โรงเรียนนาทุ่งครับ ดีลูกนี้ อยู่ที่หมายเลข11 11จ่ายเบาลูกนี้เกินไปโดนชกไม่ได้โดนเย็บไม่ได้ไปแล้วครับไปแล้วแต่ว่ายังมีผู้เล่นของ นาทุ่งนะครับ ช่วยไล่สกัดออกมา ติดที่25อ้าวก็ทางจะได้โรงเรียนนาทุ่งนาทุ่งลากมานาทุ่งว่าไง1-2ล็อกว่าไงอยากไปไม่ได้คืนหลังให้เพื่อนอยู่ที่หมายเลข10หมายเลข10ตัวทีหมายเลข10ล็อกนิดหนึ่งว่าไงลูกนี้ว่าไงลูกนี้โต้ทา อะไรตัวกลับแล้วทีมสองจ่ายลูกนี้ไปแล้วครับจะทันไว้20 20ตัวผลสับประตูเคลียร์ออกไปก่อน ไม่มีความด้วย อ้าว แต่ถ้าใครยิงน้ำนี่คนนั้นนะครับเข้ารอบทันที เป็นลูกคอนเนอร์ของเอา จะได้เปิดมาเปิดตาลูกนี้ว่าไงโคลีจักอยู่ แต่ว่าโคกไม่ได้ครับออกตามดวงว่าอย่างนั้นแต่ถ้าจำเป็นต้องเสี่ยงดวงก็ต้องเสี่ยงดวงแล้วครับ ทั้งสามทีม เปิดยาวมา ยังอยู่ที่ผู้เล่นของนาทุ่งเจอแรงเบียดยังได้อยู่โอ้ลูกนี้ ไปแล้วหมายเลข10หมายเลข10ไปเองครับ ยังไม่จ่ายให้เพื่อน ยังแม่ยัง ไปไม่ได้ติดที่ด้านตาทองตาทองเข้าทางหมายเลข10อยู่ที่ตาทองตาทองคืนกลับไปว่าไง ผู้เล่นของทางด้าน โรงเรียนนาทุ่ง ยังบังอยู่บังให้ออกจะทำได้ไหม บังให้คืนกลับมา หลุดไปถึงที่ด้านแดนหลังแดนหลังของช้าไม่ได้คืนกลับไปติดที่ด้านไปนะครับติดลูกนี้เข้าทางที่ด้านนาทุ่งนาทุ่งว่าไงนาทุ่งล็อก1-2นาทุ่งจ่ายมาโอ้เข้าทางที่ด้านโรงเรียนตาทอง ยังติดที่โรงเรียนนาทุ่งจ่ายมาทันกันกับลูกนี้ไปแล้วไปไงยังอยู่ว่าไงแก้เงือกยังได้อยู่แต่ว่าไม่ผ่านตาทองเพื่อกันไล่แล้ววิ่งสู้ฟัดแล้วว่าไงตาทุ่งตาทุ่งเกินไปจากลูกนี้แล้วโอ้สไลด์ออกไปได้ครับโอ้ย ไม่พลาดนะครับที่สไลด์ออกไปได้ไม่อยากจับฉลากกับเสี่ยงดวง เอาละครับ ต้องสู้กันแล้ว เปิดลูกนี้เปิดสายลูกนี้โค้งนี้ยักเข้าตามพุทธาประตู เปิดยาวไป ต่อตาจะได้ตาทองไม่พลาดแดนหลังดักรอ มาเลยที่ตาทองตาทองเปิดปากก็ไม่ดี กัดเล็บแล้ว เวลา อยู่ที่หมายเลข10หมายเลข10ตัวอันตรายครับไปแล้ว1-2มาไงซัดลงนี้นี่เจอ ไม่ตรงกรอบครับเดี๋ยวหมายเลข10กับทันทีโยนขึ้นไปครับโรงเรียนตาทอง โค้งลูกนี้ อยู่ที่หมายเลข19ตาทองเตะก็ไม่ดีก็ตาจะด้าน นาทุ่ง นาทุ่งพลาดครับนาทุ่งได้จบไปแล้วอยู่ที่ตาทองตาทองได้ตกกลับตัวโดนเตะสกัดออกมายังอยู่ที่เจ้าว่าออกไปเสียแล้วครับ เครียด อยากจะเล่นต่อแล้วครับไม่รู้ว่าทีมไหนนะครับ3ทีมนี่ เข้ามายังอยู่ที่ผู้เล่นของ โรงเรียนนาทุ่งเปิดมา อย่างที่นาทุ่ง อยู่ที่ไอ้ ตาทองครับ ตาทองยังตัวเดิมๆอยู่ครับไม่ยอมเปลี่ยนแล้วถ้ารูปเกมอย่างนี้
เดี๋ยวบอล
ทุ่มลูกนี้ เอาทางจะได้โรงเรียนตาทองตาทองไปไม่ได้โดนดักแต่ยังได้อยู่ได้ตกกลับแล้วแต่ว่าสไลด์บอลลูนี่ เอาทางจะได้นาทุ่ง นาทุ่งจ่ายมือให้เพื่อนจะไปได้ไหม ไปได้อยู่แต่ว่าไม่ผ่านครับยังติดหมายเลข9เป็นครับติดลุ้ย11อ้าวกระจกไปที่ด้านโรงเรียนตาทองตาทองได้โต้กลับตาทองไปได้ไหมไปไม่ได้กว่าโดนดักมาได้โอ้ยคู่นี้นี่รูปเกมนี่ทันการครับอย่างได้อยู่ว่าไงสั้นลูกนี้นี่โอ้ ย
ลีโอบอลไม่เคยผ่าน
เกินข้ามคานอย่างเดียวครับนี่โรงเรียน
ลีโอ
จะได้โยนขึ้นไป โอ้ลูกนี้เตะสกัดออกมา แต่ว่ายังอยู่ในของโรงเรียนตาทอง
ลงไปช่วยลงไปช่วย
เอาทุ่มของโรงเรียนนาทุ่งแล้ว ทุ่มมา อยู่ที่ นาทุ่งแต่ว่ากระจกไปถึงที่ด้านโรงเรียนตาทอง ตาทองเปิดมาลูกนี้ติดไปด้านแดนหลังสวิปเปอร์ช้าไม่ได้
ไปเอง
เอาครับนี่ ดูเพื่อนด้วยนะครับดูด้วยนะครับ เอาครับอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้คิกออฟเวลา 8 นาฬิกา ขอเชิญนะครับกองเชียร์ FC ทั้งหลาย นะครับเดินทางมาที่สนามเรียนบ้านพอกหนองแข้ มาเชียร์มาชมกันทั้งวันนะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์ถึงชนะเลิศวันอาทิตย์ นะครับ
ไปได้
เป็นลูกฟรีคิกลูกเกมเปล่าของโรงเรียนบ้านนาทุ่ง ยังกินยิงกันไม่ได้ครับพอดียังเสมอกันอยู่0-0ฝีเท้านี่เท่าเทียมกันครับ อยู่ที่โรงเรียนนาทุ่งแล้วครับเปิดยาวลูกนี้ว่าไงโค้งลูกนี้นี่ เป็นนะครับเป็นลูกคอนเนอร์ของโรงเรียนนาทุ่ง อาเทียตอนนี้ไม่ได้จับฉลากนะครับนี่ เปิดลูกนี้ลูกนี้ไปว่าไงจ้าเรียบร้อย อ้าว โอ้ แม่ ลูกสูตรครับยากีนี่ เอาแล้วโรงเรียนตาทองเจอไปแล้วครับ 1-0 จากลูกเรียดยากีนี่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอาแล้ว กดดันนะครับพอมีเวลาสำหรับตาทองเปิดลูกดี ว่าไงผู้รักษาประตูว่าไว้ได้ครับนี่ เอาละครับได้เปรียบ เอาละครับเปลี่ยนนำไปแล้ว 1-0 ในรูปเกมนั้นสูสีกัน เอาทุ่มมา อยากอยู่ที่ ถือกลับไป ว่าไงไม่มีอะไรจะเสียแล้วสำหรับโรงเรียนตาทอง ถูกมา ยังอยู่ที่ผู้เล่นของโรงเรียนนาทุ่ง นาทุ่งบล็อกหนึ่งจ่ายมาเพื่อนใจกลางเปิดยาวมาลูกนี้โอ้พลาดไปก่อน ว่าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เปิดยาวมาลูกนี้เปิดเกมแล้ว ว่าไง พอสอบผู้รักษาประตู ดูเกมยาวหรือเปล่าครับสำหรับโรงเรียนนาทุ่งนี่ เอายังไม่ได้ครับ ไม่ผ่านครับตาทองจ่ายลูกนี้ว่าไงตีลูกนี้มา เป็นลูกทุ่มแล้วครับ หลายกดดันไปบ้างแต่ว่าไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่าตอนนี้ได้เปรียบอยู่ที่โรงเรียนนาทุ่งแล้วครับนำ 1-0 นาทุ่งลำเลียงบอลขึ้นอีกแล้วลากเข้ามาตัดละแม่ลูกนี้ว่าไงคว้าไม่ได้ ถือกลับไปว่าไงใส่ลูกนี้ว่าไงลูกนี้ ตีสกัดออกมา อย่างเข้าทางด้านโรงเรียนตาทอง ตาทองล็อกไม่พลาดครับ ดักได้อยู่เดินลูกนี้ไปนะครับอยู่ที่ตัวเล็กกว่าเลยจีเรียบไปแล้วว่าไงล็อกกับหลังยังได้อยู่ขึ้นหลังไปเพื่อนจากบอล11ไปที่โอ้ยิงไม่ได้ถือกลับไป แป้โจเปซี่กับทีมทั้งสองทีมนี่อ้าว โอ้ ละครับ สุดท้ายก็ ทางด้าน โรงเรียนนาทุ่งครับเฉือนชนะไป 1-0 เข้ารอบ พร้อมกับไพรพยอม โอ้น่าเสียดายครับทั้งสองทีมเนี่ยจะเป็นคู่ชิงนี่ พลาดนิดเดียวครับนี่เกือบได้จับฉลาก เอาละครับ ถือว่าเป็นทีมที่สูสีกันมากครับ สำหรับโรงเรียนตาทองและก็โรงเรียนนาทุ่งนี่ สุดท้าย ก็อยู่ที่ นาทุ่งครับเฉือนชนะไป1-0 นะครับ มาสายเดียวกันครับจาก ตำบลผักไหม นะครับนี่
นู่นโค้ชอยู่นู่นโค้ชอยู่นู่นนู่นโค้ชเขาอยู่
สวัสดี
เอาสำหรับคู่ต่อไป
ต่อไปบอก ต่อไป
คู่ต่อไปนี่เข้ารอบไปแล้วนะครับหาที่หนึ่งที่สองได้สาย นะครับ
เอาพูดโค้ชเขาอยู่บุตร
ทั้งสองทีมนี่
โอเค
เป็นคู่สุดท้ายในวันนี้
เข้ารอบให้มันผ่านนะ
นะครับ ถือว่าเล่นได้สูสีมากครับสำหรับโรงเรียนนาทุ่งและก็โรงเรียนตาทองนี่